จังหวัดละ
ไหนจะเหมาะกับเราที่ใช่ที่นี่หรือเปล่าตรงไหนจะเหมาะกับเราและอยากหาทางเลือกไม่ซ้ำใครไหนที่ใช่จริงๆเอกนี้จะใช่หรือเปล่าที่นี่จะมีเอกอะไรที่ใช่กับเราจริงๆ
วัดก็ศิลปะการแสดงก็ศิลปะดนตรีก็ศิลปะแต่ผมก็โฆษณาหน่อยนะก็ดนตรีเอกผมเอกผมก็เจ๋งจะร้องจะเล่นหรือเต้นไม่ได้มากันเล่นแต่งเพลงทำเพลงก็ได้หมดใส่บทไม่ตลกไม่มีจุดไม่สะดุดผมผสมผลสดมิวเนี่ยไม่หยุดมิวสิกมันจะเอ็มโรตีของอะไรกันสุดเยี่ย และปีนี้นะครับก็มีเอกใหม่ดุริยางคศาสตร์ไทยและเอเชียนะ เอกอาหารการโรงแรมยังสื่อสร้างสรรค์ชอบทำอาหารก็เอกอาหารชอบกิจกรรมต้องนันทนาการนันทนาการสนุกสนานชอบออกกำลังกายดูเอ็กซ์ไซส์ต้องเอกพละกับกายหายใจกันแทบไม่ทัน ปีนี้คือว่ามีเอกใหม่ยังมาดูกันว่าเอกใหม่มันมีอะไรอ่ะ
บริหารธุรกิจเจ้าของกิจการบุคลากรทางการแพทย์ก็มีเอก